สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พี่นิกจะมาแนะนำนะครับสามทีมที่ใช้ไต่ arena นะครับก่อนจบซีซั่นเนาะรวมถึงเพื่อนๆสามารถใช้เพื่อไต่ในช่วงแรกได้ด้วยนะครับอ่าณเวลานี้นะครับซีซั่น arena เนี่ยเปลี่ยนเป็นซีซั่นแห่งโลกใบใหม่หนึ่งแล้วนะเนี่ยนะครับพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำปุ๊บนะครับก็คือมาพยายามเก็บ tier นะครับเพื่อเลื่อนรางวัล tier ตรงเนี้ยเออถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนไปจนสุดเท่าเท่าไหร่ก็ตามอ่ะนะแล้วแต่ที่เราไหวอ่ะต่ำๆสุดเลยอ่ะเพื่อนๆจะได้ฟรีๆเลย หนึ่งหมื่น คริสตัลนะอ่าคริสตัลด้านหลังนี้นะครับเพื่อนๆอ่าซีซั่น play ซีซั่นนี้มีอะไรบ้างครับผมนะครับก็จะมีเจ้าตูบเค้กใหม่เนาะเออเป็นเหมือนป้ายเจ้าตูบนะอ่ามีตัวโปรไฟล์สองอันนะครับเป็นโปรไฟล์ top ห้าร้อยแล้วก็โปรไฟล์เข้าร่วมเนาะมีโพเดียมใหม่นะครับเป็นเหมือนบีสตีอ่าเซลิลี่เป็นพูดเนาะอ่าแล้วก็มีรูปปั้นใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นเซลิลี่หนึ่งเนาะเออมันจะมีสามซีซั่นเลยนะครับ คุกกี้แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวลิลลี่แห่งหุบเขาแบ็คเพลนะครับแล้วก็จอมโจรคุณธรรมนะครับเพิ่มพลังโจมตีในการต่อสู้ใน arena นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ mission arena เนาะก็ประมาณนี้นะครับลงร้อยครั้งจะได้เจ้าถูกเจ้าตุกเค้กเนาะแล้วก็ลงครั้งแรกจะได้ตัวโปรไฟล์ลิลลี่เลย นะ อ่าแล้วก็ระบบใหม่นะครับที่เกมอ่าเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีการใช้ตั้งแต่อัปเดตนี้นะครับก็คือขวาล่างเนี่ยต่อสู้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือถ้าเราจบนะครับในซีซั่นที่แล้วเนี่ยที่ tier ไหนเนี่ยเราจะสามารถต่อสู้อย่างรวดเร็วได้ไปถึงจำกัด tier ประมาณหนึ่งอย่างเช่นพี่นิกจบที่ Grandmaster หนึ่งถึงสามเนี่ยพี่สามารถไปได้ไกลสูงสุดหมายถึงใช้โหมดเนี้ยได้สูงสุดที่ Master นะครับประมาณนี้นะอ่าอธิบายคร่าวๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาแนะนำอ่าทีมสามทีมที่พี่นิกใช้ลงเป็นหลักเลยนะครับอ่าทีมแรกเป็นทีมนี้นะครับ อ่าไปเจอทีมที่ตั้งรับค่อนข้างเยอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะหนึ่งหน้าหนึ่งนะครับ Crimson Coral ที่เป็นลิลลี่ไม่ว่าจะเป็นลิลลี่อ่าพาเฟ่นะครับลิลลี่ฟอสควีนลิลลี่แบ็คเพล โกชิตกับลิลลี่เขามีอยู่แล้วเนาะแล้วก็สแนปดราก้อนใช่ไหม อ่าแต่จะแพ้ลิลลี่นางฟ้าทะเลนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะ อ่าก็ใช้เป็นนะครับสอง สอง หนึ่งมัมมี่ฟีนองเซียโกชิตฟอสควีนแล้วก็สแนปดราก้อนนะครับสมบัตินะครับใช้เป็นขวดทรายนาฬิกาแล้วก็นกหวีดนะ มัมมี่เป็น cool time ล้วนนะครับเพื่อนๆอ่าเป็น cool time ยี่สิบจุดห้า ขึ้น ฟีนองเซีย cool time ล้วนเป็น cool time ยี่สิบจุดห้า ขึ้นนะครับ โกชิสนะครับ cool time ล้วนนะครับทำ cool time รวมนะครับรวมนะเออให้ได้ประมาณยี่สิบสามขึ้นนะเออยี่สิบสามขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ตัวฟอสควีนนะครับทำ cool time นะครับให้ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้า ขึ้นนะครับอ่าไอตัวเนี้ยนะครับที่เห็นอย่างเงี้ยคือพี่ไปเสริมในบิสกิตนะครับเพื่อนๆอยากให้เข้าใจก่อนเนาะ แล้วก็ Snapdragon นะครับ cool time ล้วนทำ cool time ยี่สิบสี่จุดห้า เนาะอ่าทีมเนี้ยจะชนะหน้าหนึ่งลิลลี่ได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับอ่ามาดูบิสกิตกันหน่อยนะแบบรวดเร็วเนาะ
ใ
มัมมี่เนี่ยนะครับอยากให้เป็นลดความเสียหายเยอะๆนะ ถ้าเราจะเล่นมัมมี่ cool time อะตัวบิสกิตจำเป็นที่ต้องมีลดความเสียหายเนาะแล้วก็ในทุกๆบิสกิตนะครับเพื่อนในทุกๆบิสกิตนะ ถ้ามี cool time ผสมอยู่เพื่อนๆสามารถลดภาระของตัวท็อปปิ้งหลัก ห้า เม็ดนั้นเนี่ยให้มี cool time ลดลงได้เพื่อมาเสริมในตัวบิสกิตแทนเนาะอ่ะประมาณนี้
ฉันมั่นใจว่า
ฟีนองเซียนะครับเป็นลดความเสียหาย
คะแนนที่สถาบันอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของฉันค่อนข้างยอดเยี่ยม
สองเม็ดนะ ใช้ epic นะครับ พี่นิกใช้ epic เยอะมากนะครับในการเข้าร้อยครั้งนี้นะเพื่อนๆอ่า
นำมาให้
โกชิสนะครับจะเป็น Legendary นะของพี่นิกอ่ะเออเผอิญว่าโชคดีนะครับแต่ใช้ epic ได้ไหมได้อยู่แล้วคุณเนี่ยใช้ของตัวแคมโบเล่ก็ได้เนี่ยเออลดความเสียหายเพิกเฉยความเร็วโจมตีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าใช้อ่าตัวลดเสียหายอันเดียวก็ได้จริงๆอ่ะมันใช้ได้เพื่อนๆแต่ณเวลาเนี้ยตัวอ่าบิสกิตที่เป็นระดับ Legendary มันหายากใช่ไหมหายากไม่พอมันหาสองออฟยากอ่ะเวลาเราตีรอคาร์เวทเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสบูดเนาะหนึ่งช่องอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น อ่าตัวบิสกิตระดับ epic เนี่ยสำคัญมากๆและหาง่ายมากๆนะครับ อืมคือสำหรับพี่บิสกิตอ่ะอุปสรรคมันไม่ใช่สำหรับการที่ว่าใครดวงดีดวงแย่หรอกคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจมันว่าบิสกิตระดับ epic มันสามารถเล่นได้เช่นกันเนี่ย เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวคุณจะมีกำลังใจในการเล่นเอง เพราะว่าเราไปเจอคนที่ได้อ่าบิสกิตระดับ legend legendary เยอะแล้วเห็นเขาอวดเขา ขิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เลยบั่นทอนใจใช่ไหมจริงๆ ถ้าเรารู้ว่าจะต้องเล่นยังไงในบิสกิตระดับ epic เนี่ยบิสกิตระดับ epic เป็นบิสกิตที่ดีมากนะครับ อืม นะแล้วก็อธิบายนิดนึงนะครับสำหรับตัวคุกกี้โกชิแล้วก็คุกกี้นางฟ้าทะเลเนี่ยนะครับอดีตที่เขาต้องเล่นนะครับใน สาม วิหรือออก skill ตอน สาม วิเนี่ยนะครับเขาจะเป็นโจมตี สี่ ผสม cool time หนึ่งนะทำ cool time สิบเอ็ดจุดแปด สิบสอง อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนอ่าแต่ณเวลานี้นะครับตั้งแต่บิสกิตเข้ามานะอ่าเพื่อนๆสามารถหา cool time ในบิสกิตนะแล้วอ่าใส่นะครับตัว อ่าท็อปปิ้งโจมตีล้วนนะครับให้กับโกชิสที่จะออก สาม วิได้เหมือนกัน สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับผม สิ่งที่ได้มาคืออย่างแรกเลยนะครับ เราสามารถอ่าลดภาระของออฟรองเนาะของตัว อ่า cool time ในออฟรองนะครับ ให้เหลือน้อยลงเพื่อที่จะไปเสริมตัว ออฟรองที่เป็นพลังโจมตี critical นะครับแล้วก็ลดความเสียหายเนี่ยเออมันจะทำให้ stat damage โจมตีเราสูงขึ้นนะครับอย่างที่สองเลยเนี่ยเวลาเราเราผสมนะครับตัว cool time เม็ดหนึ่งเนี่ยเอฟเฟกต์โบนัสของ ห้าเปอร์เซ็นต์มันยังไม่มันจะไม่ได้นะครับ แต่เมื่อมีบิสกิตมาช่วยปุ๊บ เอฟเฟกต์โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันจะได้แล้ว และมันทำให้ตัวโกชิ skill แรงขึ้นนะครับอ่าส่วนใหญ่เขาจะตั้งอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสอง นะครับ ออกที่ หนึ่ง นาทีเนาะอ่าประมาณนี้สำหรับโกชินะ ต่อไปนะครับคือฟอสควีนนะครับอันนี้ก็เน้นลดความเสียหายพลังโจมตี
ทุกสิ่งต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ
อ่าเพิกเฉยถ้าเกิดคุณมีนะ แต่ว่าพี่นิกอ่าได้ประมาณนี้ก็เอาแค่นี้นะ เนี่ยเพื่อนๆ แล้วเป็นตัวแบกด้วยนะ เป็นตัวแบกของ comp นี้ด้วยนะครับ Snapdragon นะครับเป็น cool time อ่าคลินะครับลดความเสียหายตัวนี้ไม่ต้องนะครับ แต่ต้องไปรีหาใหม่ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็นโจมตีได้ก็จะดีเนาะเออเพราะว่าคุกกี้ Snapdragon ไม่โดนโจมตีนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องรับลดความเสียหายนะ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมแรกเอาไว้ตีทีม หนึ่ง สอง สอง ทีมสันคอรัลลิลลี่นะครับ รวมถึง หนึ่ง สอง สอง อื่นๆเนาะ ยกเว้นนางฟ้าทะเลนะครับ ต่อไปนะครับคือทีมที่สองนะครับ ทีมที่ตั้งรับอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้หน้าหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต่อไปก็เป็นอ่า หน้าสองตั้งรับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหน้าสองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นทั้งเยติน้ำแข็งอ่าทั้งอ่าบาร์ชีสฟีนองเซีย ทั้งจอมโจรคุณธรรมมาผสมใช่ไหมทั้งอ่าใส่ตัวสมบัติพยันมาผสมคือมันหลายมากใช่ไหมเพื่อน ทีมนี้นะครับจะเน้นตีหลักๆเลยนะ ห้ามเป็นสมบัติพยันห้ามนะครับ แล้วก็ จะเป็นเยติน้ำแข็งก็ได้ หรือว่าเป็นตัวฟีนองเซียมัมมี่ก็ได้ตีได้เช่นกันนะครับ ถ้าเป็นขนนกเนี่ยคือโอกาสชนะจะสูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนกหวีดก็ก็ อากาศโอกาสชนะจะลดลง แต่ว่าถ้าเกิดอ่าบิสกิตเราดีเนี่ยเราก็สู้เขาได้ง่ายนะครับอ่าแล้วก็ระวังตัวจอมโจรคุณธรรมด้วย ปกติแล้วจอมโจรคุณธรรมเวลาเราดู comp อะครับ มัมมี่จะยืนอ่าไม่ใช่ เยตินะครับ จะยืนด้านบนแถวหน้าด้านบนอ่ะ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นตัวจอมโจรคุณธรรมนะ วิธีคิดมีแค่นี้เลยนะครับ ท็อปปิ้งเป็นอะไรเนาะอามัมมี่เหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบจุดห้า นะครับ บาร์ชีสเค้กนะครับ เป็นลดความเสียหายล้วน cool time แปดนะ เออฟีนองเซียนะครับ เป็น cool time ล้วน cool time ยี่สิบจุดห้า ขึ้นนะครับแคมโบเล่นะครับ เป็นโจมตีล้วนนะครับ เป็นอ่าออฟรองลดเสียหายความเร็วโจมตีเยอะๆนะครับ เออ แล้วก็พลังโจมตีถ้าเกิดใครหาได้เนาะ ส่วนอ่า Snapdragon เป็น cool time ยี่สิบสี่จุดห้า ขึ้นนะ อ่ามา ดูตัว
เจ้า
บิสกิตนะครับ มัมมี่เหมือนเดิมนะ
เพื่อน
ถ้ายิ่งเป็น cool time ล้วนยิ่งต้องใส่ลดความเสียหายเยอะนะครับ
พวกเจ้ามีความ
บาร์ชีสนะครับ อันนี้คือจะฉ่ำนิดนึงนะ เพราะว่าโชคดีได้มานะ แต่มันก็จะเป็นลดความเสียหายพลังป้องกันแล้วก็ลดความเสียหายคลินะ คือบาร์ชีสเค้กพี่จะถึกมาก อืม เพราะว่า ตัวเนี้ยห้ามตายเลย ไม่งั้นตัว ไม่งั้นตัว อ่าแคมโบเล่เราจะตุยง่ายนะครับ เมืองทองคำอ่ะเนาะ
มีเพียงคุกกี้ที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้
ปีนองเซียนะครับเป็นลดความเสียหาย อ่าเป็นเป็นลดความเสียหายสองนะครับ แบบนี้ ใช้ epic แล้วก็แคมโบเล่พี่นี่ก็ยังเป็น epic อยู่นะครับ
ของที่สุด
เป็นลดความเสียหายนะครับ ความเร็วโจมตีแล้วก็เพิกเฉยนะ อ่า สแนปดราก้อนเหมือนเดิมนะครับ อ่า สังเกตไหมครับว่าตัว damage หลักของพี่อ่ะ มันก็เป็น อ่า คุกกี้ อ่า เป็นบิสกิตนะครับ ระดับ epic เนี่ยคุณ damage หลักนะครับ ดังนั้น epic ก็เล่นได้เพื่อนๆ epic ก็เล่นได้นะ เออ เดี๋ยวพี่จะลอง test ตีให้ดูด้วยนะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับที่เป็นหน้าสอง สอง หนึ่งที่เป็นสมบัติพยัน สมบัติพยันเนี่ย win rate ทีมเนี่ยมันจะน้อย เพราะว่ายังไม่เจอทีมที่แบบ win rate เยอะๆแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็เอาทีมนี้ไปเล่นก่อนได้นะครับ แต่ win rate จะน้อยนะ บอกก่อนนะ อ่า ก็ตั้งเป็นนะครับตัวตำรานาฬิกานกหวีดนะ Crimson Coral cool time ล้วนนะครับเออไอตัวนี้แนะนำ cool time ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ขึ้นเลยแต่ว่าพี่นิกทำได้น้อยนะครับ เออ โกชินะครับโจมตีล้วนนะครับทำ cool time สิบสอง สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดห้า ขึ้นนะครับเออเพราะว่าอันนี้มันเป็นผสมที่บิสกิตแล้วนะฟอสควีนนะครับลดความเสียหายล้วนทำ cool time แปดนะครับ พาเฟ่นะครับ cool time ล้วนทำ cool time ยี่สิบสาม เอาเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ Snapdragon นะครับทำอ่า cool time ล้วนทำ cool time ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ บิสกิตนะครับ
เหล่าวานเอ๋ย
Crimson Coral เนี่ยนะครับคือบิสกิตกากมากนะครับ
ไปทำลายเจตจำนงของศัตรู
คือเป็น Legendary แต่ว่าออฟออฟแย่มากนะครับ มีลดความเสียหายเม็ดหนึ่งแล้วกันอื่นๆเนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้พลังชีวิตดีหน่อยเนาะ
ชัยชนะเป็นแน่นอนอยู่แล้วสำหรับข้า
โกชินะครับไอตัวนี้ได้มาดีเนาะก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเพื่อนๆเออ เน้นถึก แล้วก็ติดเพิกเฉยมา
ชีวิตที่ถูกแช่แข็งจะแตกเป็นผุยผง
ฟอสควีนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ
และร่วง จะร้องเพลงด้วยใจของฉัน
คาเฟ่เนี่ยนะครับอ่ะพี่นิกได้ cool time มาก็มีลดความเสียหายติดมาให้เขาถึกขึ้นนะครับอ่า Snapdragon เหมือนเดิมนะครับอ่ะบอกอีกครั้งนะว่าตัวบิสกิตระดับ epic อ่ะใช้ได้ดีแล้วก็ดีมากๆใครที่หาไม่ได้แนะนำว่าหรือใครที่ลงระดับยากไม่ผ่านแนะนำว่าฟาร์มระดับปกติเพื่อหาบิสกิตนะครับอ่าที่เป็นตัวที่เป็นตัวระดับ epic ไปก่อนเพื่อนๆใช้ได้แน่นอนคุณดูแคมโบเล่พี่เนี่ยแบกขึ้น top ห้าสิบก่อนจบ season นะครับ จริงอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะบิสกิตเนี่ย เออนะแล้วเรามาลองตีให้ดูนะครับโดย test โหมดใหม่นะของเกมนะครับเป็นโหมดอ่า เป็นโหมดเขาเรียกว่าโหมดผ่านแบบเร่งด่วนแล้วกันเนาะใช้คำนี้เนาะเอออ่ะเดี๋ยวจะลองตีนะครับในหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะลิลลี่แบบนี้นะลิลลี่แบบนี้นะเออพี่จะใช้ทีมนี้ อ่าจะไม่มีการลงแล้วก็โชว์ mechanic ให้เห็นเนาะเพราะว่าเพื่อนๆที่ดูไลฟ์พี่เนี่ยอาจจะเจอกันมาแล้วนะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองเล่นแบบด่วนๆให้ดูนะ อ่า สองพันเจ็ดเนี่ยมีโอกาสเป็นพาเฟ่สูงนะครับสองพันเจ็ดนะถ้าสอ่ะสอง สองล้านเจ็ดนะครับถ้าสามล้านขึ้นมีโอกาสเป็นฟอสควีนกับแบ็คเพลจะเป็นอย่างนี้นะครับพาเฟ่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ลองดูว่าเป็นยังไงเอามา มันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆโหมดใหม่นะครับ อ่าเขาจะประเมินผลให้เลยนะครับแล้วก็จะชนะเลย อ่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะเห็นตอนแพ้บ้างนะแต่พี่จะหาดูเยอะๆอันเนี้ยนะครับอ่าถ้าเป็นสมบัติพยันนะครับสมบัติพยันสองสองหนึ่งแบบนี้พี่นิกใช้อะไรเนาะพี่จะใช้ทีมนี้ อ่ะลองดูถ้าแพ้ก็แพ้อ่ะเพื่อนๆถ้าชนะก็ชนะนะครับ อ่ะชนะเห็นไหมเออ
สมบัติ
เราตีให้เพื่อนดูหลายๆทีมเลยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเนาะ เอามา อ่ะสองสองหนึ่งอ่าเยติน้ำแข็งแบบนี้ใช้อะไรนะครับเยติน้ำแข็งพี่นี่ใช้ตัวแคมโบเล่ไปตี นะครับไปเลย ลุ้นเวอร์ว่ะ คือลุ้นเวอร์ อ่ะต่ออ่ะเลื่อน tier ปุ๊บนะครับเนี่ยเพื่อนๆรางวัลเลื่อน tier เนี่ยเพื่อนเราจะได้คริสตัลเรื่อยๆนะครับฉะนั้นอย่าลืมนะสำคัญนะฮะ อ่ะ เยอ่าตัวนี้อีกนะครับพยันนะครับเยติพยัน เฮ้ยอยากอยากเจอตัวนั้นบ้างว่ะเพื่อน อะไรวะจอมโจรนะครับอ่ะชนะเห็นไหมครับ อ่าลองเอาไปใช้นะทีมนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าไปเจอคนที่อ่าพื้นฐานแน่นกว่าเราเยอะๆอาจจะไม่ไหวนะ อ่าหน้าหนึ่งนะครับหน้าหนึ่งไอตัวนี้เป็นพาเฟ่นะครับพี่จะใช้สองสองหนึ่งนี้นะครับ ไป อ่าเห็นไหม ชนะนะครับ
ช่างเยือกเย็นและเงียบงัน
มานะครับ อ่า
สบายใจที่สุด
อ่ะหน้าหนึ่งนี้นะครับอ่ะไปหน้าหนึ่งใช้ตัวทีมแรกหมดนะครับเพื่อน มา อยากให้อยากให้เพื่อนเห็นตอนแพ้บ้างอ่ะ สภาพมันจะแบบชัดเจนเลยอ่ะอาจจะต้องไปหาคนที่แน่นๆมากๆนะครับ
ช่างเยือกเย็นและเงียบงัน สบายใจที่สุด
มันเหมือนเขาคำนวณมาให้เราแล้วอ่ะนะก็ดีนิดนึงนะ อ่ะพยันพยันเนี่ยมีโอกาสแพ้นะ ลองดู อ่าอย่างนี้คือถ้าเกิดมันแพ้มันจะแพ้เลยเพื่อนๆมันเหมือน เกมเขาเกมเขารู้อยู่แล้วอะว่าชะตาตัดสินเนี่ยจะแพ้หรือชนะแต่ว่าที่เขาเล่นให้ดูอะทำให้เราได้ลุ้น mechanic เฉยๆอะแต่จริงๆแล้วเขามีฐานข้อมูลอยู่แล้วว่าเฮ้ย ถ้าเรา cool time เท่านี้นะเอออ่าลดเสียหายเท่านี้โอกาสจะแพ้ชนะเป็นยังไงเกมเขามีฐานข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพื่ออภยันนะครับลองอีกที เนี่ยเห็นไหมพยันเนี่ยมันมันมีโอกาสแพ้เนาะเดี๋ยวพี่ดิ้งหาหน้าสองอีกสักทีมหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ พี่ว่าเป็นโหมดที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆโหมดเนี่ย อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคถ้ายันนะครับที่ มีตัวจอมโจรคุณธรรมไหวไหมเอามา พี่ว่าตุยอยู่ อ่ะนะครับแพ้
แต่งเพลงใหม่ก็ได้
เออ ถ้าเกิดใครมีคอมจอมโจรคุณธรรมก็ไปใช้คอมอื่นได้นะครับเพื่อนๆมีทีมที่ดีกว่านะครับแต่ว่าพี่นี่คือเอามา play safe นะครับเล่นได้หลายๆแบบนะ อันนี้อ่ะพยันอีกมา ตอนนี้คือพยันเป็นปัญหาใช่ไหมงั้นก็ตีให้ดูเยอะๆเลยมาเพื่อนๆเนี่ยแพ้นะครับเออถ้ามันแพ้มันก็แพ้เลยนะ
ร้อยท็อปปิ้งเยอะไป
มันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ว่าอ่าเราไปเจอคนตึงแค่ไหนนะเพื่อน อ่ะลิลลี่อาทิตย์สุดท้ายแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับฝากสนับสนุน CookieLand Shop เติมถูกปลอดภัยด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับผม